ดาวสวยจังเลยเนาะ
คุณชายเนี่ย แฟนเพิ่งโดนผู้ชายคนอื่นจูบมานะคะ ยังมีอารมณ์มามองฟ้าดูดาวอีก
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องดู คุณหลับตาสิ อย่าเพิ่งลืมนะ
อะไรคะ
อย่าเพิ่งลืมนะ ลืมตาได้ มั่นกับผมนะครับ คุณมด เราสองคนต่างก็คิดเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ว่า
แต่อะไรเหรอครับ คุณลังเลเหรอ
มดยังไม่พร้อมค่ะ
นี่นะ ถ้าพี่ตุลรู้เข้านะ โอ๊ย ไม่อยากจะคิดเลยอะ
แล้วคิดว่าพี่จะทำยังไงเหรอ
พี่ตุล
อะไรกัน ทำไมปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในบ้านของฉัน
ไม่มีใครกล้าไปวุ่นวายหรอกค่ะคุณแก้ว เพราะว่าคุณชายเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครูกับนักเรียน ครูน้อยกับครูใหญ่ ฉันอับอายจริงๆรู้ไปถึงไหนอายก็ไปถึงนั่น ที่ตุนไปไหนเนี่ย
วิก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ถึงเขารู้เนี่ยเขาก็คงเข้าข้างแม่นั่น เพราะว่าสนิทกับครอบครัวนั้นมากค่ะ
ตนไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ
แต่ว่า
ฉันรู้จักตนดี เขาไม่ทรยศฉันแน่
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นวีก็โล่งใจ งั้นวีขอตัวกลับก่อนนะคะ
อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้นะ
ค่ะคุณแก้ว
นี่ฉันยังไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ย เพราะครอบครัวของมัน ลูกไอ้พนัสกับนางแม่ค้านั่นแหละ
คุณแก้วคะ จะโทษผู้หญิงฝ่ายเดียวมันก็ไม่ถูกนะคะ
อ๋อ นี่หล่อนเข้าข้างมันใช่ไหม
สีนวลไม่ได้เข้าข้างใครค่ะ สีนวลว่าไปตามเหตุผล เรื่องแบบนี้ ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะ
ฉันไม่มีวันให้นพคุณน้องชายของฉัน ไปเกลือกกลั้วกับครอบครัวนี้เด็ดขาด ไม่มีวัน
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.